โอเค อ่ะ ก็ หลังจากที่ผมเอ่อโพสต์คลิป ยังไงอ่ะเอ่อรีวิวการติดตั้งนะครับ เจ้า Dashcam เจ็ดสิบmai Pro ไปเนี่ย ก็ ก็ ก็มีคนเข้ามา สอบถามอะไรเพิ่มเติมเยอะเหมือนกันนะ คือต้องบอกตรงว่าจริงๆผมก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะโพสต์เพื่อแบบว่าโอ้มีคนสนใจอะไรมากขนาดนี้นะครับ ก็ ก็ ก็มากกว่าที่คิด เพราะตอนแรกก็คือเหมือนกับแบบเออเราอยากทดสอบกล้อง แดชแคม ที่เพิ่งซื้อมาเฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็อยากอธิบายให้คนที่ สนใจได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โอเคอะมารีวิวกันง่ายๆเลยหลังจากที่ผมใช้มาเนี่ยน่าจะสองเดือนกว่าแล้ว คือสำหรับผมเนี่ยตัวเนี้ยมันราคามัน สองพัน กว่าบาทใช่ป่ะถามว่าแพงไหมคือต้องบอกตรงนะว่ามันก็แพงนะ คือถ้าเทียบกับกล้อง แดชแคม ยี่ห้ออื่นๆทั่วๆไปเนี่ยโดยเฉพาะพวก กล้อง แดชแคม ของทางทางจีนเนี่ย เออของไอ้นั่นมันโหหลักร้อยหลักพันต้นๆเองแต่นี่ก็ สองพัน กว่าบาทผมซื้อมา สองพัน กว่าบาทเนาะ แต่ประเด็นก็คือ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมชอบแล้วกันคือหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือกล้องมันตัวเล็ก เออมันมีกล้อง แดชแคม หลายตัวช่วงเนี้ยที่ผมรู้สึกว่า กล้องมันขนาดใหญ่อะแล้วผมผมไม่ชอบให้อะไรมาบังตรง ตรงหน้าคอนโซลหน้ากระจกรถมากนักนะครับแล้วพอดีไอ้ เจ็ดสิบmai Pro เนี่ยมันก็ ขนาดมันเล็กดีนะครับผมเลยค่อนข้างที่จะ ชอบกับขนาดของมัน สองก็คือ เอ่อ ความคมชัด ในเวลากลางวันนะครับวงเล็บว่าในเวลากลางวันนะ คือกล้องตัวเนี้ยเท่าที่ผมเปิดดูรูปคือคือมันสามารถเชื่อมแอปเชื่อมเข้ากับแอปพลิเคชันในมือถือได้ใช่ไหมแล้วผมลองเปิด พรีวิวดูเนี่ย ภาพตอนกลางวันผมผมรู้สึกว่ามันชัดมากเลยนะ คือชัดแล้วก็สีสันนี่คือจริงๆมันก็สีเวอร์กว่า ความเป็นจริง ด้วยซ้ำเออสีมันก็เวอร์กว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำแต่ว่า
Start recording emergency video.
คือคือโดยส่วนตัวผมว่ามันคมอ่ะคมชัดเลยนะครับคือป้ายทะเบียนอะไรเนี่ย เออไม่มีเบลอเลยนะครับตรงนี้คือเป็นส่วนที่ผมชอบมาก อันดับต่อมาก็คืออันดับข้อที่สามนะครับก็คือมันมันมีระบบ สั่งงานด้วยเสียง ซึ่งเอาจริงๆไอ้ระบบสั่งงานด้วยเสียงของมันนะก็ก็ทำอะไรไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะก็คือปิดหน้าจอเปิดหน้าจอเอ่อถ่ายรูปนิ่ง แล้วก็ถ่ายวิดีโอฉุกเฉินนะอย่างเมื่อกี้ ที่ได้ยินเสียงมันพูดเมื่อกี้ก็คือถ้า ถ้ารถยนต์เรามันเกิด สั่นหรืออะไรแบบผิดปกติอย่างเช่นลงหลุมลงอะไรหนักๆเนี่ยมันก็จะบันทึกให้เราอัตโนมัติซึ่งซึ่งความจริงแล้วบางทีมันอาจจะไม่เป็นอะไรหรอกแต่มันก็บันทึกไว้ก่อน ซึ่งก็ผมก็ไม่ซีเรียสนะ เออก็ดีกว่าแบบ แม่งไม่บันทึกอะไรเลยกูซื้อมาแม่งนิ่งๆอย่างเดียวไอ้นั่นน่าจะมีปัญหาละนะครับก็สรุปข้อดีก็จะประมาณนั้นที่ผมชอบนะครับ มาพูดถึงข้อเสีย อันดับหนึ่งเลยคือมันราคาสูง สองพัน กว่าผมรู้สึกว่า เออมันก็สูงสูงสูงอยู่นะก็ไม่รู้คนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สูงอะไรมากแต่ผมรู้สึกว่ามันก็แพงอยู่ สองพัน กว่าบาท ต่อมาก็คืออ่าภาพวิดีโอที่ได้ตอนกลางคืนเนี่ยตอนมืดเนี่ย ความสว่างมันจะไม่ค่อยเยอะ คือมันเหมือนกับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันจะจริงๆจากหน้าจอรถเราเลยคือ คือสภาพแวดล้อมรอบๆเนี่ย มันมืดๆแล้วมันจะสว่างตรงกลางใช่ไหมในจอในคลิปวิดีโอที่มัน capture มาให้เราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นเลยคือมันมีกล้องหลายตัวทางจีนที่เขาโม้กันมันไม่ได้โม้หรอกคือมันทำอย่างนั้นได้จริงๆคือมันปรับ contrast แบบ ขาวจัดดำจัดอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะคือสว่างโล่เลย นะครับก็ถ้าใครชอบสไตล์แบบสว่างมากๆขนาดนั้นเนี่ย ซื้อเจ้าตัวนี้ไปอาจจะผิดหวังเพราะว่ามันมันความสว่างมันไม่เยอะนะครับแต่ถามว่ายังคมชัดไหมคือความคมชัดก็ยังมีเหมือนเดิมนะก็คือดูดูใกล้ๆ จอเข้าไปใกล้ๆก็เห็นตูดรถยนต์เห็นป้ายทะเบียนอะไรเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่สว่างแบบรวมๆทางหน้าจอแค่นั้นเองนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าให้เป็นคะแนนเต็มสิบนะคือผมก็คงให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า แล้วกันก็คือคงไม่ถึงแปด อาจจะภาพตอนกลางคืนอาจจะมืดๆไปบ้างแต่แต่ว่าตั้งแต่ผมขับมาผมก็ยังไม่มีอุบัติเหตุหรือไม่มียังไม่เจออะไรที่แบบต้องต้องมาเก็บภาพจริงๆจังๆอะนะ เออก็เลยก็เลยก็เลยยังโอเคกับมันอยู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ก็ ก็ลองซื้อมาดูก็ได้คือถามว่าผมมันโอเคหรือเปล่ากับไอ้ราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็โอเคดีไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับมันเลยนะครับทุกวันนี้ที่ใช้ อ่าหลายคนจะถามเรื่อง ไอ้ตัวตัวที่มันเป็น จี พี เอส นะครับอ่าอันนี้ผมก็อาจจะบอกข้อมูลผิดไปในช่วงแรกนะครับก็คือมันไม่มี จี พี เอส เนาะแต่มันเป็นแบบเหมือนระบบนำทางอะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วก็หลายความเห็นก็ก็ชี้แจงว่ามันสามารถใช้ได้เฉพาะในประเทศจีนจริงๆผมคิดว่ามันก็ไม่ต้องไปติดมันหรอกผมไม่ติดผมก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแชร์ได้ใน ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วผมก็จะขอบคุณมากนะครับก็ถือว่าเราอยู่ในสังคมที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะเนาะมีเรื่องดีๆมีประโยชน์อะไรก็ แชร์ก็แล้วกันนะครับ อ่ะสรุป เจ็ดจุดห้า คุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะเออใครสนใจก็ลองหาดูครับในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ